สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดนิคมเขตครับ วัดนิคมเขต ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมมาถ่าย งานหลวงปู่นะครับคือพระครูนิคมเขตสถิต เจ้าวาดวัดนิคมเขตนะครับหรือหลวงปู่ศรีนะครับ วันนี้เป็นวัน ที่จะ นำสรีระสังขารของท่านนะครับ เข้าบรรจุในโลงนะครับวันนี้มี พี่น้องญาติโยมนะครับมากันมากเลยทีเดียวนะครับ
ที่พระคุณเจ้าสัมพัทกิจฉันภัตตาหาร
นี่ครับเป็นด้านหน้านะครับบ้านบริเวณของหน้าศาลาการประเรียนนะครับ
แต่ช่วงนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ศรัทธาสาธุชน
ที่ไว้สรีระ
ศิษยานุศิษย์ได้เข้าถ่ายภาพ
สังขารของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง
ไว้เป็นที่ระลึก
เดิน
ก่อนที่
เลาะดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เวลา
ในช่วงบ่ายจะมีพิธี
เที่ยงนะครับก็จะมีโรงทานนะครับมีโรงทานหลายที่ที่มา
เข้าสู่พิธีการ บรรจุสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่
ช่วยงานหลวง
อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน
งานใน พิธี ของหลวงปู่วันนี้นะครับ มีผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลยครับทั้งโรงทานก็
ที่ได้น้อมนำโรงทาน มาตั้ง และมาถวายพระคุณเจ้า
ตามที่มองเห็นนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินเลาะดูก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในศาลาการประเรียนนะครับ
ในน้องศรัทธาสาธุชนผู้มาร่วม
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินดูครับ
ได้รับประทานในไม่ว่าจะเป็นโรงทาน โรงทานส้มตำโรงทานผัดไทยโรงทานขนมจีนน้ำยา โรงทานขนมโรงทานน้ำดื่มต่างๆที่ได้ประชาสัมพันธ์
มาร่วม ทำบุญนะครับมาร่วมเป็นโรงทานให้กับงานของหลวงปู่นะครับ อันนี้บริเวณของ ด้านหน้าของด้านข้างของศาลาการประเรียนนะครับ เอาละบ่อาจารย์กินข้าวแล้วบ่ ครับ ยังครับเดี๋ยวท้ายท้ายบริเวณรอบนอกก่อน ครับ
ครับ
ส่วนของโรงครัวครับ
ในช่วงนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้
ส่วนของโรงครัว
ศรัทธาสาธุชนได้ร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุลแล้วก็ร่วม เข้ามากราบ ขอเข้ามาสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิคมเขต ก็จะเป็นพิธีบำเพ็ญกุศล พุทธศาสนิกชนทอดผ้าบังสุกุลประกอบพิธีพิจารณาทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นอ่านประวัติ อัตประวัติของหลวงปู่ จบลงแล้วเปลี่ยนสงบนิ่งหนึ่งนาทีประธานในพิธีทอดผ้าไตร
เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลถาวรนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ท่าน นายกสถาปนิกกันหาวัฒนานนท์ครับเชิญ
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา จามา ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุง
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัจเชวะกิตมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ไนโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ติ ธรรมิกถา บัดนี้ นั่นคือหน้าที่อันสำคัญ ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อศรีนี่เป็นพระที่มี ลีลาจารวัตรปฏิปทา เป็นที่เคารพเลื่อมใส พูดน้อยๆพูดไม่มาก แต่ก็ได้สาระได้ประโยชน์ ท่านได้บำเพ็ญ ตนที่เป็นอัตตะ สมบัติและปรหิตะสมบัติมาตั้งแต่ต้นงานที่เป็น อัตตะสมบัติ สมบัติที่เป็นของส่วนตัวท่านนั้น จะได้เห็นได้ว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระที่สมถะ เป็นพระที่มักน้อยสันโดษ ไม่เป็นคนที่มักมาก มักน้อยสันโดษ จะได้เห็นได้ว่าปฏิปทาของท่าน นิสัยใจคอ ที่แสดงออกให้เห็นนั้น ท่านเป็นพระที่ไม่ค่อยสะสม คือมีแต่ได้แล้วก็มีแต่จ่าย เรียกว่าสร้างโบสถ์สองชั้น สร้างโบสถ์สองชั้นเหมือนกุฏิสองชั้นศาลาสองชั้น ความจริงสองชั้นมันค่อยไม่ได้ใช้หรอก ใช้ชั้นเดียวชั้นล่างเนี่ย ชั้นบนมันมีใครขึ้นไป ยิ่งโบสถ์มีคนเฒ่าคนแก่มาล่าง ถ้าโบสถ์มันหลายชั้นสองชั้นสามชั้นขึ้นไปมันก็ไม่สะดวก ไม่ต้องโบสถ์ก็แค่ล่างโยมคนกับพระก็เช่นเดียวกันกุฏิสองชั้นก็เห็นขึ้นไปนอน นอนอยู่ข้างล่างนี่แหละก็โยมไปโยมมา ไปอยู่ข้างบนโยมขึ้นไปไม่ได้ โยมก็มาหาที่ชั้น ข้างล่างนี่แหละนี่คืออุโบสถ ท่านก็พัฒนาดู
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอสักกรินทร์ บุตรประโคนนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ได้อ่านหนังสือกล่าวตั้ง เรียนเชิญครับผม
คำสั่งคณะสงฆ์ตำบลถาวรเขตหนึ่ง ที่ ศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ด้วยพระครูนิคมเขตสถิต เจ้าอาวาสวัดนิคมเขตตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเหตุให้วัดดังกล่าวไม่มีเจ้าอาวาส อาศัยอำนาจตามความในข้อสี่วรรคหนึ่ง แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเก้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสออกความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และโดยความเห็นชอบของเจ้าคณะอำเภอ จึงแต่งตั้งให้ พระมหา ปุญญพัฒน์ ฉายาสุจินโน อายุ สี่สิบสาม พรรษา สิบเจ็ด วิทยาฐานะ นทเอก ปทสาม พทบ รปม วัดนิคมเขตตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนิคมเขตทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ ห้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระมหาปุญญวัฒน์สุจินโน เจ้าคณะตำบลถาวรเขตหนึ่ง คำสั่งเจ้าคณะตำบลถาวรเขตสองที่ ศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องแต่งตั้ง เลขานุการเจ้าคณะตำบล โดยมีพระสุรพงศ์ พุทธิสาโรวัดเจริญนิมิตรเลขานุการเจ้าคณะตำบลได้ลาออก จากตำแหน่ง และได้รับอนุญาตแล้ว ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้มีผู้ทำหน้าที่เลขานุการ ตามปกติ อาศัยอำนาจตามความในข้อที่ ยี่สิบห้า วรรคหก แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ว่าด้วยการแต่งตั้ง ถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้
พระทัศพลฉายา กัลยาณธรรมโมอายุสี่สิบหกพรรษาเจ็ดวิทยาฐานะมหก มทเอกวัดเจริญนิมิตรตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลเขตสอง มีหน้าที่ทำการเลขานุการทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ สี่เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระครูถาวรธรรมนิมิตรเจ้าคณะตำบลถาวรเขตสอง
ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหติจยาสุจยมังคะเล ปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาอาจยคามิโน ธัมมาอปัจจยคามิโน ธัมมาเนวาจยคามิโน นาปัจจยคาเหตุกาธัมมาอาจยคามิโน ธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเน
ขอนอบน้อมนมัสการพระเทพปริยัติยาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระทุกรูป ไตรที่หนึ่งนะครับปฐมฤกษ์ ได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตแปดท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรี เรียนเชิญครับ
กราบนิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอรุณคุณากรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
ขอบคุณท่านสสรุ่งโรจน์ทองสิทธิ์ครับการทำบุญกุศลนะครับโดยญาติพี่น้องเรียนเชิญคุณพ่อประสิทธิ์ลำนาแม่ดอกจันลำนาแม่ทองเกิดลำนาคุณบุญเชิดลำนาคุณเกษมลำนาคุณชาญชัยลำนาพ่อคำใสลำนาพ่อวัชรพงศ์สวัสดีท่านผู้ใหญ่นิมิตลำนา มอบสาธารณประโยชน์ทางตำรวจเก้าแห่งด้วยกันนะครับ ลำดับแรกครับมอบให้พุทธสถานวัดนิคมเขตแห่งนี้นะครับเรียนเชิญคุณพ่อประสิทธิ์ลำนาครับ เรียนเชิญไวยาวัจกร วัดนิคมเขต คุณพ่อประสิทธิ์ลำนาครับผู้เกียรติมอบ นิคมเขตครับ ลำดับที่สองครับแม่ดอกจันลำนาครับ เข้ามาเลยนะครับมี คุณแม่ดอกจันแม่ทองเกิดคุณบุญเชิดคุณเกษมคุณชาญชัยพ่อคำใส พ่อวัชรพงศ์ท่านผู้ใหญ่นิมิตเข้ามาเลย คุณพ่อสอนสมชอบครับไวยาวัจกรวัดน้อยมณีเวศ ลำดับที่เจ็ดครับสถานีตำรวจภูธรถาวรครับ ท่านพันตำรวจโทอิทธิแก่โคกสุขครับ ลำดับที่แปดครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้อยเทศบาลตำบลถาวร และลำดับที่เก้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลถาวร ขอบคุณมากครับ ท่าน คุณวิโรจน์ เหลืองสุวรรณรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านโนนทองเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ
กราบนิมนต์พระครูประทีปปัญญาภิรมย์เจ้าคณะตำบลโคกว่างกราบนิมนต์เจ้าอธิการ เจ้าคณะอำเภอละหานทราย เมตตานำคณะสงฆ์เดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศล บรรจุสรีระสังขาร ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิคมเขตสถิตขอถวายความเคารพเป็นอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่ จะเข้าวางดินเงินดินทองนะก็จะเดินพร ตั้งแถวเข้ามา ตั้งแถวเข้ามา สำหรับท่านที่จะถ่าย
ญาติโยมก็นั่งภาวนาน้อมจิตน้อมใจส่งดวงวิญญาณสรีระสังขารของหลวงปู่ ดอกไม้พวงมาลัยเอาออกให้หมดเลยนะโยมเด้อ เออดอกไม้พวงมาลัยเอาออกให้หมดเลยนำเพียงแต่สรีระสังขารของหลวงปู่ ใส่ไว้บรรจุไว้ในโลงไม้สักทองที่เราบรรจงคัดสรร อย่างดีเพื่อเป็นบ้านหลังสุดท้ายของหลวงปู่ลูกหลานวงศาคณาญาติเรียนเชิญเจริญพรเข้ามาด้านในโยมเด้อจะได้กราบสักการะสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ในวาระสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาออกก่อน เอาหนุนข้าวกันเลยเอาไว้เลยเอาไว้เลย
แล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปิดฝาโลงไม้สักทอง จะได้เปิดโอกาสให้ พระคุณเจ้าศิษยานุศิษย์วงศาคณาญาติมาดูสรีระสังขารของพระเดชพระคุณท่านในวาระสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง นี่แหละโยมสังขารมันไม่เที่ยงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา อนิจจาวัตสังขารา สังขารไม่เที่ยงหนอ
ขอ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 
ขอผ้าไตรสี่ผืน วางที่มุมของไม้สักของโลงนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าไตรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอขอขอทางหลวงพ่ออำเภอหน่อยครับ
โนเดโยมแยกออกก่อนโยมโยมออกก่อนวางผ้าไตรที่ มุมชายโลงทั้งสี่มุมนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าไตร
โยยธรรมิโน โอปจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์ทั้งสี่รูปที่เป็นองค์พิจารณาผ้าไตร ลำดับต่อไป ก็จะได้เปิดโอกาสให้คณะ วงศาคณาญาติบุตรหลานก็ดีศิษยานุศิษย์บุญกุศลที่ติดตัวมาแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง โนญาติโยมคนไหนที่ มีอาการเสียอกเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา อย่าให้หยดน้ำตาของเราเพียงหนึ่งหยด หยดไปในโลงหรือในบ้านของหลวงปู่นะโยมเด้อ เออ นี่แหละโยมดูให้เป็นธรรมดูให้เป็นแก่นสารธรรมะ เพราะสังขารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยโยมมันไม่เที่ยง ท้ายที่สุดเราก็ต้องตามท่านไป ตามกาลตามเวลาตามความเหมาะสมโยมเอ๋ย
ติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งสิ้นสุดที่วิบัติ สรรพสัตว์สิ้นสุดที่ความตาย นี่คือกฎเกณฑ์ธรรมชาติเป็นความจริงที่ให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณา